ต้องยอมรับนะคะว่าประชากรข้ามชาติทั้งที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนเข้ามาเป็นแรงงานในประเทศกลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยไปแล้วค่ะยิ่งในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาที่ประเทศไทยนั้นมีการจัดระเบียบการบริหารการทำงานของคนข้ามชาติใหม่ซึ่งส่งผลให้แรงงานข้ามชาติทั้งที่หลบหนีเข้าเมืองมาไม่ว่าจะเป็นชาวเมียนมาลาวกัมพูชาสามารถเข้าสู่กระบวนการทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายรวมทั้งได้รับการคุ้มครองด้านสุขภาพมากขึ้นค่ะอย่างตัวเลขล่าสุดค่ะรวบรวมโดยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะพบว่าปัจจุบันประเทศไทยนั้นมีแรงงานข้ามชาติกว่า 3,200,000 คนค่ะโดยจำนวนนี้ 1,700,000 คนเป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายขณะที่อีก 1,260,000 คนนั้นสามารถเข้าประเทศได้โดยผ่อนผันตามมติครม.ค่ะ แน่นอนค่ะว่าการเคลื่อนย้ายของประชากรข้ามชาติเหล่านี้มาพร้อมกับปัญหาสุขภาพที่หลากหลายค่ะทั้งความเจ็บไข้ได้ป่วยจากการทำงานโรคประจำตัวโรคเรื้อรังรวมทั้งโรคติดต่อที่ไม่ทราบสาเหตุและโรคอุบัติใหม่ โรงพยาบาลและสถานบริการของรัฐนี่แหละค่ะก็คือสถานที่ปลายทางที่จะรองรับดูแลสุขภาพของคนกลุ่มนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าคนข้ามชาติทุกคนจะมีหลักประกันสังคมหรือว่ามีประกันกับกระทรวงสาธารณสุขค่ะเพราะว่าในความเป็นจริงมีทั้งมีผู้ที่ตกหล่นเข้าเมืองผิดกฎหมายแต่เมื่อเจ็บป่วยหนักก็ต้องมาขอรับบริการกับสถานพยาบาลของรัฐและบางส่วนก็ไม่สามารถรับผิดชอบค่าใช้จ่ายได้ค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะผู้ติดตามแรงงานข้ามชาติอย่างคนชราและเด็กเล็กที่ไม่มีเอกสารประจำตัวหรือไม่ได้อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพถ้าเจ็บป่วยโรงพยาบาลก็ต้องดูแลรักษาด้วย รวมๆแล้วค่ะแต่ละปีประเทศไทยต้องรับภาระดูแลประชากรข้ามชาติเหล่านี้แต่ว่าไม่สามารถเก็บค่ารักษาได้ปีละ 400-500 ล้านบาทค่ะ ถามว่าทำไมต้องดูแลเหตุผลรองรับอย่างแรกค่ะก็คือตามหลักสิทธิมนุษยชนและมนุษยธรรมที่เจ้าบ้านอย่างประเทศไทยก็ต้องดูแลรักษาคนข้ามชาติเหล่านี้เพราะว่าพวกเขาเข้ามาเป็นแรงงานมีส่วนช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็เสียภาษีบางส่วนให้กับเราด้วยนะคะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งค่ะการดูแลรักษาคนข้ามชาติก็เท่ากับเป็นการลดภาระปัญหาและปกป้องสุขภาพคนไทยไปในตัวด้วยค่ะ
ตัวประชากรกลุ่มพวกนี้นะครับอาจจะมี คือสังคมอาจจะมีทัศนคติที่คิดว่าจะต้องดูแลหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่า ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสุขภาพของคนเหล่านี้มันคือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนไทยเหมือนกันนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็เล็งเห็นว่ามันเป็นความสำคัญที่เราควรที่จะต้องดูแลนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พบว่า บางพื้นที่บางจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องนี้เยอะๆเนี่ย ความจริงเขาก็ได้รับการบริการแต่ยังไม่ทั่วถึง และการบริการนั้นกลับไปเป็นภาระให้กับโรงพยาบาล ในต่างจังหวัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย ถ้าเราสามารถที่จะทำให้เขาได้ทั้งหมด นะครับแล้วก็มีเงินงบประมาณจากรัฐมาสนับสนุนก็เท่ากับเราไปลดภาระของโรงพยาบาลในต่างจังหวัดได้ด้วย